ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมนะสกินใหม่แจกฟรีนะครับผมนะบอกเลยว่าแต่ละสกินเนี่ยสวยมากๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับถ้าเกิดมีการเสียเวลาทุกคนมากเกินไปขอแค่คนละ1ไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ขออนุญาตกราบงามๆครับผมนะพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะที่อยากจะมาสนับสนุนนะครับผมร้านเติมเกมก็ได้นะทุกคนก็ยังไงฝากช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็หรือว่าจะให้ผมรีวิวเกี่ยวกับสกินที่จะเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับก็คือโนบาระแล้วก็เมงุมินะทุกคนนะก็สามารถสปอนเซอร์ผมได้นะทุกคนนะติดต่อมาเลยนะทุกคนนะก็รายละเอียดเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ <laughs> ฝากแชร์ไปหาผู้ใหญ่ใจดีให้ช่วยสนับสนุนด้วยนะทุกคนฝากแท็กกันด้วยนะฮะโอเคครับผมนะก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสกินใหม่แจกฟรีนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่สกินใหม่ที่แจกนะก็จะมีหลายสกินเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามีสกินอะไรบ้างนะครับรวมถึงรีวิวเอฟเฟกต์สกินนะครับผมตอนนี้ที่สามารถให้ดูได้เนี่ยก็คือมี2สกินแล้วแน่นอนนะครับที่สามารถรับฟรีแต่จะมีอีก1สกินที่แจกฟรีในคลิปนี้นะครับผมนะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย GM จะแจกทั้งหมด7สกินนะครับผมนะสำหรับเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาทยอยนะว่าจะมีสกินอะไรบ้างครับผมตอนนี้เนี่ยเรารู้แน่ๆเนี่ยมี2สกินแรกที่เป็นสกินใหม่ในเดือนเมษายนที่จะแจกนะครับแต่ว่าจะมีสกินในเดือนนี้ที่แจกฟรีด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีสกินอะไรบ้างแล้วแต่สกินเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนน่ารักขนาดไหนไปรับชมกันเลยโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Honor Zone นั่นเองนะครับบอกเลยว่าครบจบแน่นอนนะครับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสกินใหม่กิจกรรมอะไรอย่างนี้ทุกคนนะสามารถตามมาดูที่เพจนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็อัปเดตมา52นาทีเนาะก็เป็นสกินใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะทุกคนนะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีสกินอะไรบ้างครับผมก็มีไวโอเลตนะครับมีคิกซิกมีเอนโซมีอารัมมีตีลิมีลาร์ดมีเพนมีคาเฟนี่มีเด็กต้าโอ้โหหลายสกินจัดๆนะกี่สกินวะเนี่ย9สกินใหม่เลยทุกคนโอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาไล่กันดูที่ตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นสกินของอารัมนะทุกคนนะก็น่าจะเป็นสกินในเซตของเมษายนทั้งหมดเลยเนาะก็คือเซตซัมเมอร์นะครับผมคิดว่าสกินเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมีสกินตัวใดตัวหนึ่งที่อาจจะแจกเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจนะก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับสกินนี้เป็นสกินของอารัมนะทุกคนนะโอ้สวยนะสวยนะต่อไปครับผมเป็นสกินของคิกซิกนะครับสกินนี้แจกฟรีแน่นอน 100% นะครับมี Effect Skill ด้วยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูท้ายคลิปนะทุกคนนะก็ใครที่อยากจะเห็นนะครับแล้วบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมนะการเปิดตัวก็โคตรสวยโคตรน่ารักนะครับใครว่าน้องแบบเกรียนๆลองดูก่อนนะครับเผื่อจะติดใจ โอเค สกินนี้ก็แจกฟรีแน่นอนนะครับ ต่อมาครับผมก็เป็นสกินของเซริก้านะทุกคนนะก็รู้อยู่เลยนะครับ อาจจะมาใน Warrior Pass ก็ได้นะสำหรับสกินนี้นะครับ เป็นธีมสงกรานต์น่ารักมากๆนะครับผมนะสำหรับเซริก้านี่นะครับ แล้วก็เมื่อวานไปโผล่งานแข่งด้วยนะครับผมนะสำหรับ Pro League นะครับผมนะเอเลสก็เล่นไว้บอกเลยว่าโอ้โหโคตรโกงนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อไปครับผมเอนโซนะครับโอ้โหเหมือนจะถอดเสื้อด้วยนะเอนโซมีซิกพงซิกแพคนะทุกคนมีกล้ามกงกล้ามขาโอ้โหดูกล้ามแขนเป็นมัดๆเลยทุกคนเอนโซแม่งหล่อเท่ทุกสกินเลยหรือเปล่าวะเนี่ยโคตรเท่ครับผมสำหรับสกินเอนโซสกินนี้นะ ต่อไปครับผมเด็กต้าแต่เด็กต้านี้มันคุ้นๆนะมันเหมือนสกินสีเหลืองๆที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะก็ไม่มั่นใจว่าสกินนี้จะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับสำหรับเด็กต้านะครับผมนะแล้วก็ต่อไปครับผมเป็นสกินของลาร์ดนะครับสกินนี้ขอบอกกันแล้วก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นสกินแจกฟรีด้วยนะทุกคนนะสำหรับลาร์ดนะครับผมนะโหเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบนักมวยนะ อันนี้แบบนักมวยเต็มยศเลยมีนวมด้วยนะครับผมแล้วก็มีชุดผ้าคลุมนะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับกางเกงมวยนะทุกคนนะเสียดายนะครับสกินนี้อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่โมเดลสวยๆทำไมชอบไม่ทำเอฟเฟกต์อะ หรือว่ามีก็ต้องมาลุ้นกันนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ผมให้ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ไว้ก่อนนะสำหรับสกินนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยจะดีมากนะครับผมโมเดลคือรูปมันเท่มาขนาดนี้แล้วอ่ะ GM น่าจะใส่เอฟเฟกต์เรืองแสงมาสักนิดนึงอย่างน้อยก็เป็นหมัดเหลืองก็ได้ป่ะหมัดแบบไฟฟ้าหน่อยอะไรแบบเนี้ยโอ้โหแต่สกินนี้สวยนะสกินนี้แจกฟรีด้วยนะทุกคนนะก็ใครกำลังรออยู่นะครับสำหรับสกินลาร์ดนะฮะตอนนี้ก็ยังเล่นได้ด้วยติด meta ด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรแจ่มโคตรแจ่มสำหรับสกินนี้นะครับต่อไปครับผมเป็นสกินของโนบาระนะครับสกินนี้ก็จะมาสุ่มในวันที่ 20 นี้แล้วนะทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับวันนั้นสำหรับสกินของโนบาระนะครับรวมถึงสกินของเมงูมิผมก็จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะทุกคนนะก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับทั้ง 2 ช่องทางเนาะทั้งช่องผู้ติดตาม 200,000 นะครับกับช่องนี้เนาะก็ไม่มั่นใจว่าช่องนั้นจะลงได้ตอนไหนนะทุกคนนะถ้าเกิดลงได้เนี่ยผมก็จะไปลงในช่องหลัก แต่ก็จะมาลงในช่องนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็ขอย้ำอีกทีนึงนะครับพี่ๆสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะทุกคนนะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับจะติดต่อจะมาแค่สปอนเซอร์2สกินนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะสปอนเซอร์แบบไหนผมรับหมดนะทุกคนคือตอนนี้ช่องนี้ no sponsor เลยนะทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมฝากกันด้วยนะฮะสำหรับ2สกินใหม่นี้นะครับโอเคครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นสกินทั้งหมดเนาะในรอบนี้นั่นเองนะครับผมนะก็แต่ละสกินบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับเพื่อนๆชอบสกินไหนกันสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้บอกอีกหนึ่งอย่างนะครับสกินในเซตนี้เนี่ยจะมี3สกินที่เป็นสกินของ Warrior Pass ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะตรงกันพอดีนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับว่าจะเป็นสกินของตัวไหนนั่นเองนะครับที่จะลงใน Warrior Pass เนาะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายประกาศกับ ปุ่มนะครับของสกินเมงูมิแล้วก็โนบาระนะทุกคนนะก็เท่มากเท่มากนะครับผมรอติดตามได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นอีโมจิรูปโปรไฟล์ของแต่งสกินและกรอบรูปใหม่ มันเยอะแยะไปหมดเลยวะทุกคน โอเคอีโมจิก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับร้านนี่อะไรแหละไม่เล่นครับไม่เล่นเฟียวว่ะจิ๊บจิ๊บแล้วก็ต่อมาครับผมเป็นกรอบโปรไฟล์นะทุกคนนะก็นี่ครับผมมีกรอบของโนบาระกรอบของเมงูมิกรอบสกินฟรีนะครับกรอบ Valor Pass อะไรต่างๆนานาก็ครับผมก็จะมีกรอบแบบนี้เนาะแล้วก็นี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะทุกคนนะรูปโปรไฟล์วิบวับหรือเปล่านะครับผมสำหรับโนบาระกับเมงูมิก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับแล้วก็นี้จะเป็นของแต่งเนาะเป็นเอนโซแสดงว่าเอนโซเนี่ยเข้า Valor Pass นะครับเพราะว่ามีของแต่งสกินนะ ตรงนี้ดูไม่ยากเลยนะครับผมนะก็ต้องมาดูว่าจะเข้ากับสกินตัวไหนนะครับแต่เอนโซเข้า Valor Pass แน่นอนนั่นเองนะครับแต่ตีลิก็แจกฟรีด้วยนะนี่ตีลิหน้าตาแบบนี้นะครับรูป art นะทุกคนแจกฟรีเป็นตัวที่ 3 นะครับผมนะก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวเนาะที่แจกฟรีในรอบนี้นะครับผมก็คือมีตีลินะครับมีกิ้งกบหรือว่าคิกซิกนะครับแล้วก็มีลาร์ดนะครับที่แจกฟรีแน่นอนส่วนสกินอื่นๆเนี่ยก็รอเพิ่มเติมกันได้เลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะโอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกเพจหนึ่งนะทุกคนนะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับก็จะอัปเดตเกี่ยวกับ Valor Pass ไว้นะทุกคนนะก็ Valor Pass เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับที่เข้าเนาะก็คือ1ครับผมเซริก้านะครับจะมี Effect Skill นะมาในเลเวลที่ 60 นะครับ2ครับผมเอนโซมี Effect Skill เหมือนกันนะทุกคนนะก็จะมาในเลเวลที่ 20 นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเด็กต้านะครับมาในเลเวล1นะครับก็คือไม่มีเอฟเฟกตามเคยนะทุกคน Valor Pass ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเข้าในสิ้นเดือนนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับ Valor Pass นะครับผมเพราะอัปเดตเข้ามาในช่วง ซัมเมอร์เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็รอกันได้เลยนะครับใครกำลังจับจองยังได้สกินไหนก็รอดูได้ครับ Effect Skill ก็คิดว่าน่าจะออกมาเร็วๆนี้เนาะก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันอีกทีนึงโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นการช่วยกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets.
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm
Focus on yourself first.